ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับอั๋นโตโต้คาร์ครับวันนี้อั๋นจะมารีวิวสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งครับที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไรและความประทับใจที่พี่เขาได้รับกลับไปจากศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ในวันนี้มีอะไรบ้างสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับอยากขออนุญาตถามชื่อก่อนเลยครับพี่
ครับ ชื่อนูนครับผม
พี่โนนนะครับวันนี้พี่โนนมาซื้อรถอะไรครับพี่
Mitsubishi Pajero Sport Edition ครับ
สภาพรถเป็นไงครับพี่โนน
เยี่ยมครับ
เดี๋ยวถามพี่โนนนิดนึงครับว่าพี่โนนดูมาจากสื่อโฆษณาไหนครับพี่ก่อนที่จะเข้ามาทางร้านครับ
เอ่อดูของเอ่อ วันทูคา
ก็คือดูในเว็บไซต์เข้ามาแล้วก็ติดต่อเข้ามา
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็ขับรถมาดู
ครับ ขับรถมาดูเลย
อ่า
มาที่นี่ครั้งแรกป่ะครับพี่
ครั้งแรกครับ
เป็นยังไงครับพี่พอมาถึง
ก็การบริการของเซลล์ดูแลประทับใจดีครับ แล้วก็ติดตามงานให้ตลอด
ครับพี่อยากจะถามพี่โนนนิดนึงครับอยากให้พี่โนนคอมเมนต์และติชมตามความจริงได้เลยนะครับพี่เกี่ยวกับด้านการบริการของพนักงานทั้งหมดและภาพรวมทั้งหมดโดยรอบของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับพี่ว่าเราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับผม
เอ่อตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าก็คืออย่างเรื่องการดูแลลูกค้าเนี่ยก็คือ เราถามอะไรหรือต้องการคำตอบอะไรนี่ทางเซลล์ได้ประสานงานและเอ่อตอบให้อย่างรวดเร็วครับ
ครับพี่
อ่า
ขอบคุณพี่โนนมากครับสุดท้ายครับพี่โนนเป็นแบบประเมินธนาการให้คะแนนตัวเซลล์ครับพี่ก็คือตัวอ่านเองเดี๋ยวอ่านจะนับหนึ่ง
อ่า
สองและสามถ้าวันนี้อ่านเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจให้พี่โนนกดไลค์ให้อ่านหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดยังไม่ประทับใจครับพี่พี่โนนยืนเฉยๆได้เลยตรงนี้อ่านจะเก็บไปแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับพี่
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าพี่โนนจะกดไลค์ให้อ่านหรือเปล่า
ครับ
หนึ่ง สองและสามครับ
เซลล์อันเยี่ยมครับ
โอ้ขอบคุณพี่โนนมากๆครับพี่
ครับผมครับ
ครับวันนี้ผมอ่านในฐานะตัวแทนของโตออโต้คาร์ครับพี่ต้องขอบคุณพี่โนนและครอบครัวมากๆครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตออโต้คาร์ครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ